สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคุกกี้สมุนไพรกันค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะจุดประสงค์ที่เราจะมาทำคุกกี้สมุนไพรเนี่ยก็อันดับแรกเลยนะคะคือเราเนี่ยเรียนวิทยาศาสตร์นะคะแล้วเราก็เลือกที่จะทำอาหารหรือขนมนะคะที่เป็นสมุนไพรนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าวิธีการทำและวัตถุดิบเนี่ยจะมีอะไรบ้างไปเลยค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นจุดประสงค์ของการทำคุกกี้สมุนไพรของเราในวันนี้นะคะเราไปฟังกันเลยนะคะว่าจุดประสงค์ของการทำคุกกี้นี้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะขึ้นชื่อว่าเป็นคุกกี้สมุนไพรนะคะ ก็คือจะต้องมีสมุนไพรแน่นอนค่ะ แล้วสมุนไพรที่เรานำมาใส่นะคะ มีด้วยกันถึงหกชนิดค่ะ แล้วสมุนไพรในแต่ละตัวนะคะ ก็จะมีสรรพคุณที่ให้การแตกต่างออกไป ถ้าเป็นคุกกี้ปกตินะคะ ก็จะไม่ได้สมุนไพรนะคะ ก็เลยอาจจะไม่มีตรงส่วนนี้ มันก็จะได้แต่ความหวานแล้วก็ความอร่อยอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุกกี้ชนิดนี้เลยวิเศษวิโสขึ้นมาหน่อยค่ะ
ค่ะถึงประโยชน์ของสมุนไพรที่เราได้นำใส่ลงไปในคุกกี้อบสมุนไพรของเรานะคะ สมุนไพรแรกนะคะที่เราจะพูดถึงนั่นก็เป็นกระเทียมนะคะกระเทียมเนี่ยค่อนข้างจะมีรสชาติที่เผ็ดร้อนนะคะ ในส่วนของสรรพคุณของกระเทียมนะคะก็ป้องกันโรคหวัดได้นะคะแก้กากเกลื้อนได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดเนี่ยจะมีรสชาติที่หอมปร่านะคะส่วนสรรพคุณของมันเนี่ยก็จะสามารถแก้ไอได้แก้น้ำลายเหนียวได้นะคะต่อไปจะจะเป็นตะไคร้ค่ะตะไคร้เนี่ยจะมีรสชาติคล้ายกับใบมะกรูดนะคะก็คือรสชาติที่หอมปลาค่ะส่วนสรรพคุณของมันเนี่ยก็จะขับลมได้แก้นิ่วได้นะคะ ต่อไปจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะรสชาติของเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยค่อนข้างจะมีรสชาติที่มันมากๆเลยนะคะแล้วก็สรรพคุณของมันเนี่ยป้องกันโรคมะเร็งได้นะคะแล้วก็บำรุงเหงือกได้ค่ะ ต่อไปเป็นอย่างสุดท้ายนะคะที่เราได้ใส่ลงไปในคุกกี้ของเรานะคะก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันซึ่งรสชาติของมันเนี่ยก็จะมีรสชาติที่มันแล้วก็หวานนะคะอาจจะหวานไม่ได้มากแต่ก็มีรสชาติหวานที่สามารถสัมผัสได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนสรรพคุณของมันนะคะก็คือช่วยบำรุงผิวพรรณของเราได้นะคะ
ค่ะ และเราจะมาทำตัวคุกกี้กันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ เราจะใส่เนยลงไปหนึ่งร้อยกรัมนะคะ อันนี้เป็นเนยอุณหภูมิห้องที่เริ่มละลายแล้วนะคะ มันก็เลยจะเหลวเปลวนิดนึง เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราก็มีการชั่งตวงเรียบร้อยแล้ว นะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำตาล เก้าสิบ กรัมค่ะ นี่นะคะเป็นน้ำตาล น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าทรายป่นได้ก็ดี แต่ว่าทรายนี้ก็ได้ค่ะ ธรรมดา เอาเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาใส่เครื่องตีกันค่ะ แต่ถ้าใครมีที่ตีมือก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะทำการตีเนยกับน้ำตาลนะคะ ที่ความเร็วปานกลางนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้นะคะ เราต้องตีจนกว่าน้ำตาลนะคะ จะละลายแล้วก็ตัวเนยนะคะ ขึ้นฟูค่ะ ก็จะตอกไข่ลงไปนะคะ หลังจากที่เนื้อฟูได้เต็มที่นะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตีต่ออีกหน่อยนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวไข่ไก่ค่ะ ระหว่างที่เราตีไปนะคะ เราก็วางเตาอบได้เลยนะคะ ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ พอตั้งยอดนะคะ นี่ตั้งไม่ตั้งก็คือมันหกหรือไม่หกนี้ อันนี้ก็คือไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ย้อยๆลงมาหน่อย โอเค แล้วเราก็จะทำการใส่แป้งนะคะ หนึ่งร้อยสิบกรัม แล้วก็ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เริ่มใส่ได้เลย โอ้ย เทโคคอมเมนต์ไปครึ่งนึงแล้วค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะกวนนะคะ ผสมแป้งนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆผสมนะคะ ใช้ไม้พายค่ะ ถ้าใช้ตะกร้อมันก็จะติด อันนี้เราก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มใส่สมุนไพรกันเลยนะคะ ใส่สมุนไพร เราจะเริ่มจากการใส่เมล็ดทานตะวันก่อนค่ะ ใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ ของพวกนี้ เราไม่เน้นตวงเติมอะไรมากค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมค่ะ นี่ โอ้ยใส่ค่ะ โอ้โห เริ่มใช่แล้วนะคะ ต้มยำ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลง เราก็จะเอาช้อนนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มาเป็นแม่พิมพ์ค่ะ หรือถ้าใครมีสกู๊ปไอติมนะคะ ก็ใช้ก็ได้ค่ะ นี่ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าอบนะคะ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศา สิบถึงสิบห้านาทีค่ะ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ คุกกี้อบสมุนไพรค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ กลิ่นเนยกับกลิ่นสมุนไพรนะคะ หอมมากค่ะ เป็นกลิ่นคุกกี้ เป็นคุกกี้ที่เหมือนปกติเลยนะคะ แต่แค่ว่ามีรสชาติสมุนไพรขึ้นมาหน่อย นี่นะคะ หน้าตาคุกกี้ของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันให้ดูนะคะ ว่าเป็นไงบ้าง อืม กรอบนะคะ แล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรนะคะ ที่กินมา อร่อยค่ะ ใช้ได้เลย อย่าลืมไปหาทำตามกันนะคะ บ๊ายบาย